ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้เรากำลัง ขี่รถขึ้นยังขึ้นภูบ่ดิ เราเดินทางมาถ่ายทำที่ที่มองยังล่ะ
พิษณุโลก
พี่ลอยครับ อยู่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนครับรายงาน
อยู่บน
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับ ถุงละยี่สิบบาทครับ
โอ้ป่าไหม
Check those things out, man.
สันน้ำมกเลยเป็นยังไง
แหปะแหนะนะ แหนะ
โอ้ด่านนะเออ
ไปไข่ปิ้งว่ะ ดำดูปะการัง
เดี๋ยววันนี้จะพากินไก่บนน้ำนะ กินไก่ใต้น้ำกินไก่บนน้ำ เอาเม็ดจัด เออ
นี้ทางมันจัด channel
เออใช่นะครับ
ไอแหบ channel
เออ
มาออกรายการพร้อมกันนะครับ
ถ่ายแล้วเอ้ยยังไม่ถ่ายวะ เออถ่ายแล้ว
กดติดตามอยู่นะครับ
ยอดโซโล่สอง
เออพอ
ทีเดียวเลิกใช่ไหม
ใส่หน้า
ทีเดียวเลิกใช่ไหม
เริ่มจำได้แล้ว
เฮ้ยเอาเด็ก
ในโทรศัพท์แต่
ได้ดิเฮ้ยเดินผ่าน
มาเรามาเรากลับ เรามาเรากลับ
โอ้น่าไปใส่เลยวะ เอาตากล้องยิ้มด้วยตากล้อง
ผมคนรู้ใช่ไหมครับ ชั่วโมง
เออ
นั่งยืนนี่ก็จะ ขับรถจากกรุงเทพมาที่นี่เลยนั่ง
เอาแมนจัด
อยากแก้ผ้า
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับแมนจัดครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับ
พี่ไหวหรือเปล่าเนี่ยพี่ไหวหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่าครับแมนจัด
สวัสดีสวัสดีแฟนครับอ้ายแหบนะครับผม
เออ
ตอนนี้ผมแม่จัดผมก็เริ่มกดไลค์กด subscribe
เออ
เออ
ไม่แค่สองคนนี้ไม่กดดูไม่คนละร้อยรอบแล้วเนี่ยสลับกันดู
เอาหลักต้องไม่มีอะไรมาเป็นภาระ
ยินดีต้อนรับหัวร้าน โอ้ครับ
อ๋อพี่ตำหุ้งพร้อมครับอาหารตามสั่ง
บางบอกด้วยมาจากเพจไหน
ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำลังรอรถอยู่นะครับเอาแต่ก่อนยิ้มนะครับเดี๋ยวจะพาลงยูทูบ อาเมนจัดครับอย่าลืม มากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใจเย็น
ตอนนี้กำลังรอรถอยู่พี่น้อง เรื่องบรรยากาศครับ บรรยากาศที่ เกาะล้านครับ มาครับสวัสดีนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถ จะไปหน้าบ้านกันนะครับ ดูบรรยากาศ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้เอ้าใช่เมนจัดหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่จะเป็นร่มแล้วครับ
เขาไปเปล่าวะเนี่ย
ฮะ
นั่งแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะ ถามเขาก่อนนะ ก็ไปมา
เบ็ดกันดีเบ็ดพ่อเบ็ดโอ้ย
ไปที่นู่นเรา
ดูบรรยากาศครับตอนนี้เรากำลัง
แต่กูเริ่มเย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว
กำลังขี่รถขึ้นเขาครับ เมนจัดครับ
ครับผม
เออสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
เออ
มันใกล้ไหม
รับรับสบาย
ไม่พอ
ดูบรรยากาศครับตอนนี้เรากำลัง ขี่รถขึ้นยังขึ้นภูป่ะดิ ดูบรรยากาศครับ
ไป มันได้ครับ
เออ รอติดตามชมอ้ายแหบ แซ่บมั่วได้เลยครับ
นะ
อี พี ต่อไปนี้ เราเดินทางมาถ่ายทำที่ที่มองยังล่ะ
พิษณุโลก
พี่ลอยครับอยู่ไหนครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ไหนครับรายงาน
อยู่บนเกาหลีครับตอนนี้
โอ้อยู่เกาหลีแล้วครับ ดูครับดูบรรยากาศ
มอไซค์ก็ไม่กล้าขับมาแล้ว
นี่ขับได้ขับง่ายแต่ตอนเช้านะขับมาแล้วก็ ตรงไหนวัดไม่เข้าทางเข้าทางนี้ แล้วขึ้นไปวัดบนก็โอเคอยู่ นี่เนี่ยทางเข้าเนี่ย
ไม่รู้ถึงไม่ถึงนะพี่
เดี๋ยวขับไปเถอะมีทางขับไปเลย
อ้อมไม่รู้เลย
ถ้าหลงก็โทรมาตามแล้วกันเดี๋ยวจะไปรับ
โอ้ยเมาหล่นละ โอ้มีหมูกระทะกลางเขาด้วยครับเดี๋ยวเราอาจจะได้มาแวะชิมกันนะ
ดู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  อะไรเออมึงถ่ายได้สวยงามมึงดิเออโอ้โห
ดูบรรยากาศครับ ร้อยปากช่องให้แหบไปเลยร้อย ร้อย
ฝากติดตามช่องแมนจัดหน่อยครับ
โอ้โห
ฟังเยอะ
ดูบรรยากาศครับ
วันนี้เราจะพาไปกิน กินยังอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับว่าจะพา พี่น้องไปกินอย่างนะพี่น้องนะ
จะพาไปนอนไหนยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยจะได้นอนไหนกันเนี่ย
โอ้มีร้านเสริมสวยพี่น้องไป เรื่องเขา รถไถก็มีไปเนี่ย
น้ำลายไหลนะ เป็นน้ำลายไปยัง
ลง
ถึงแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เขาก็มาถึงแล้วครับแต่ว่ายังหอนหมองพักได้ครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะไปนอนไสครับ
ถึงไหนครับ มีหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับ
เผื่อเขาอยากติดตามมา
ดูบรรยากาศครับ ว่าเป็นแรงงานต่างด้าวพี่น้องเอ้ย เอาแรงงานต่างด้าวหวัดดี เอฟ ซี เลยแล้ว นี่มาจากประเทศไหนครับเนี่ย
โตไปให้ ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
โอ้ยเบียดกันจะเบียดพวกเบียด
ผมมาจากกัวลาลัมเปอร์ครับ
ดูไปเถอะครับ ร้อยจัดมา
ใจเย็นพี่ฮะที่นอนก่อนอยากจะออกมาอยู่นะ
แต่มาก็ คันรถเนี่ยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมีอะไรพีคกว่านี้อีกมึงดูรถมารับนะ
ไหน มาไหน
ยังไม่มายังไม่มา
อ่ะพาพี่น้องมาชม นักกินครับพี่น้องครับ มาปีกไก่นะครับ น้ำแข็งใส่น้ำพี่น้อง
ว่าสรุปตอนเย็นกินอะไร
เราค่อยออกมาซื้อได้ไหมพี่
ไม่จะกินอะไรล่ะ
อย่างนั้นเลยไอ้หมึกเนี่ยไอ้พวก
จะกินปิ้งย่างเหรอ
ย่างอ่ะย่างปิ้งย่างเลย
ปิ้งย่างอ่ะกินยัง
ไอ้กุ้งเครื่องหอยปูปลามาเลย
เออก็กินหมดแล้วแหละได้มาแล้ว
คือหอยปูปลามาน้ำเต้าน้ำเต้ามา
รับรองว่าแซ่บมั่วแน่นอนโอ้โห
นี่นี่นี่เดี๋ยว
มันต้องขี่รถ
ไม่มันมีอยู่ตรงนู้น
มีครับมีตลาดสด
มอไซค์ เอาเดี๋ยวนั่งมอไซค์ซื้อ
เจ้ามอไซค์ไป ตอนนี้รถ ตอนนี้รถมาเพียบมาแล้วครับโอ้โห เจ้ามากเลยครับ
เอาเพื่อนให้มารอตรงนี้นะครับ
ครับผม
มีมาอีกคนไหมครับ เดี๋ยวรอตรงนี้
โอ้โหครับ แมนจัดของเรา มอไซค์ซ้อนตัวป่ะหมอขนาด อืม โอ้โหนี่ครับ
เดี๋ยวนี้สี่คนนะครับเพิ่มอีกสองคนเดี๋ยวผมมารับมาอีกเที่ยวนึงแป๊บเดียว
เอาเปิดกุญแจไม่ได้พี่
วันวันดี
เอาแมนเอามาแต่สี่คนรออยู่นี่พี่แป๊บเดียวครับ
ขึ้นนะครับลอยขึ้นก่อนครับ
เดี๋ยวเว้นแป๊บเดียว
อ๋อสวัสดีครับ
อย่าล่วงนะ
โอ้ อ๋อนี่ มีบรรยากาศครับนี่รถ รถพาแล้วพี่น้อง โอ้ยดูเขาพี่น้องสวนไง
จอดข้างในเลยครับ
ตอนนี้เอากลับมาถึงที่พักแล้วครับพี่น้องอ่า มีร้านกับข้าวด้วยครับ อาหารตามสั่ง บรรยากาศ ปลานิลทอด สองตัว ตอนนี้แหบก็มาถึงที่พักแล้วครับ วันดีดีรีสอร์ท บรรยากาศครับ รายการอาหารครับพี่น้อง ดูสีหน้าแมนจัดเลยครับ บรรยากาศที่พักครับ ก็มีลูกปลาสวยๆ มีหอยความพี่น้องหอยร้อยบก หอยร้อยบก เอ็มสิพาเบิ่งบรรยากาศครับ หลังบ้านเนาะ รับรองว่า แซ่บมั่วแน่นอนขึ้นนี่ เป็นบรรยากาศข้างหลังบ้านพี่น้อง ติดตามชมได้เลยพี่น้องรับรองแซ่บมั่วแน่นอน ที่นี่ก็ไปแหบ ตามกันเบิ่งว่าไอ้แหบสิมีเมนูหยังมามื้อนี้ ยังบ่บอกรอให้รุ้นรอให้รุ้นพี่น้องรอให้รุ้น นี่มานางพร้อม